เพราะว่าสายตานั้นไม่อาจบอกรสชาติได้ครับตอบรถบ้านพลอยขวัญเหมือนเดิมอยู่กับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็น ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Uitimate ตัวนี้เป็นโฉม Minor Change แล้วนะฮะ หน้า Stealth แล้ว คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ไม่วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นท่านผู้ชม ก่อนจะไปนะ ผมฝากนิดนึงครับ เรื่องของ warranty ซ่อมศูนย์ สี่ ปีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ทุกชิ้นนะครับ ที่เรารับประกันนะ ตามนี้เลยนะครับ เครื่องเกียร์เบรก ระบบขับเลี้ยว ระบบถุงลมนิรภัย และระบบ Air Condition ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการซ่อมศูนย์ทั้งนั้นเลยนะฮะ รับประกันให้ทั้งหมด สี่ ปีครับผม จะพูดถึงนะครับ เจ้าพวก พี พี วี แบบนี้นะครับ คือเป็นพวกปิกอัพจำแรง Mu X เอยหรือว่าเป็น Fortuner เอยนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาที่ดีจริงๆก็คือเป็น ISUZU MU-X นะ เรามาดูสภาพกันนะครับว่า Mu X คันนี้นะที่วิ่งมา ห้าหมื่น โลเนี่ยนะครับสภาพเป็นแบบไหนอ่ะเรามาดูนะครับที่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะแล้วก็มีไฟ daytime นะครับแบบหัวธนู รถเข้ามาใหม่ก็ต้องนิดนึงครับ มีผ้านะครับเช็ดให้ดูนี่นะครับ เรามาดูจุดแรกเลยนะครับ เห็นไหมฝากระโปรงหน้านะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยขัน ไม่เคยไขนะฮะนี่ไล่มานะครับ ตรงแก้มนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ โอ้นะครับคานหน้าเป็นไง โอ้เธอหวานเจี๊ยบสวย และแผ่นเพจนะครับ อีซูซุบอกได้เลยว่าแผ่นเพจส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะครับ มีหมุดสีดำแผ่นเพจไม่ยับไม่เคยแกะนะครับ นี่แผ่นพลาสติกยังอยู่แล้วเราไม่แกะด้วยนะฮะไล่ไปถึงหัวน็อตนะฮะด้านบนเป็นไงบ้างนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันรอยไขนะครับ ฝาฉนวนกันความร้อนนะครับ แบบนี้เลยนะฉนวนเก่ายังอยู่ไม่มีรอยแกะนะนี่นะครับ หัวน็อตเดิมๆเลยนะสวยๆเลยนะอ่ะโอเค มาดูนะครับ เครื่องตัวเครื่องนะครับ เดินเรียบนิ่งสนิทนะครับ เงียบกริบไม่เคยเปิดฝาสูบมาด้วยนะครับนี่น้ำมัน power เอ่ยนะน้ำมันเบรกเอ่ยเห็นไหมครับนะน้ำยา coolant เอ่ยนะครับเจ้าของเก่าดูแลอย่างดีเพราะรถวิ่ง ห้าหมื่น กิโลเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอด body เดิมนะ เราก็ไล่มาต่อนะที่แม็กตัวนี้ครับเป็นลายกงจักรแบบนี้เลยนะครับ ขอบ ยี่สิบ ยางเนี่ยนะครับ ก็เป็นยางที่ติดรถมาเลยนะท่านผู้ชม เรามาดูซุ้มโช้คซุ้มไหนเห็นไหมนี่ โอ้โหเป็นไงหาสภาพเป็นไงในฝุ่น เช็ดออกปุ๊บนะ เห็นไหมครับ หัวน็อตสนิมยังไม่ขึ้นเลยท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เอาง่ายๆครับ ผมบอกได้เลยคันนี้น้องๆ สภาพป้ายแดงเลยง่ายๆครับเห็นช่องไฟไหมไม่เคยแกะ ไม่เคยทำสีนะ ช่องไฟยังสวยเนียนนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยปกตินะครับ Ultimate นะครับ แน่นอนเบาะแดงเบาะสีน้ำตาลแน่นอนนะครับ ภายในนะจะเป็นสีแบบ pink gold แบบนี้นะฮะนี่ตัดด้วยสีดำแบบ piano black เบาะไฟฟ้าคู่หน้าของเขานะครับ นี่ ดู body แน่นมากอะเหมือนกับนี่นะนี่เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ คมๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูนะครับหลังคาด้านบนนะ ทางนี้ตากล้องอยู่ทางนี้ครับ เห็นไหมหัวน็อต ที่แก้มเห็นไหมครับอ่านะไม่เคยแกะนะ ไปเราไปกันต่อนะครับ ตัวนี้แหลกรูปหลังคานะครับเป็นสีเงินแบบนี้ตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะอ่าโอเคมาดูด้านหลังนะครับบันได นี่ ไม่ค่อยเคยใช้งานเลยด้านหลังนะสกีลายสภาพสวยๆดูเบาะหลังแข็งๆแทบจะไม่มีคนนั่งเลยมั้งเนี่ยเจ้าของเก่าผมบอกได้เลยครับผ่อนไม่ไหวนะครับเพราะว่าออกห้างมันผ่อนหลายตั้งนะครับผ่อนเกือบ สองหมื่น นะแล้วปัจจุบันเศรษฐกิจก็ต้องเข้าใจนะฮะอ่ะมาดูต่อนะครับคราวนี้ในรุ่นของ MU-X โฉมนี้แล้วนะฮะก็คือประมาณว่าไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายเนี่ยที่ขึ้นมาด้านบนขนาดนี้เป็นพลาสติกนะครับและฝากระโปรงท้ายก็เป็นพลาสติกด้วยนะฮะเราก็มาดูก่อนว่า อ่า นี่นะครับ เรามาดูกันว่า ฝากระโปรงท้ายเป็นยังไงบ้างนะครับเห็นไหม ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะ เห็นไหมครับอ่า ประตูหลังไฟฟ้านะครับพับเบาะเก็บ แบบเรียบ แบบนี้ อ่านะฮะ นี่เห็นไหมของสัมภาระยังไม่ได้เก็บออกเลยนะครับท่านผู้ชม สภาพเดิมๆดิบๆจริงๆนะครับอันนี้ที่ผม เอามาให้ดูนี่คือแบบเรียวๆเลย นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่ติดเรื่องสีนะถ้าเน้นสภาพนะครับคันนี้อีกคันหนึ่งเป็นคันที่ วิ่งน้อยบอดี้สวยนะครับ ผมแกะบอดี้ดูเลยไม่ต้องห่วงเพราะรถมันไม่ไปชนกันข้างบนคานอยู่แล้วครับน้อยมากส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้เราแกะด้านหลังดูอย่างเดียวครับเพราะเดี๋ยวเราก็ไปแกะด้านหน้าอยู่ดีนะครับเพราะถ้าชนเนี่ยมันต้องชนทั้งเสาเสาต้องไปทั้งคู่มันต้องทับทั้งคู่อยู่แล้วนะฮะ อืมอืมโอ้โหแน่นมากอ่ะท่านผู้ชม แน่นเปี้ยเลย อืมเห็นไหมครับนะนี่ ไม่มีรอย เม็ดอาร์คสมบูรณ์นะครับเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้านะครับพวงมาลัยหนังนะ นะไมล์วิ่งมาเพียงแค่ห้าหมื่นโลเอาง่ายๆครับพลาสติกหน้าจอยังไม่แกะเลยกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับนี่ แผงข้างบนนะครับหลังคาดูเรียบร้อยนะครับ รีบเข้ามาดูครับอยู่ไม่นานแน่นอนเนี่ยรถสภาพนี้เนี่ยนะฮะเรียบร้อยมากนะนี่ยังไม่ได้เก็บยังไม่ทำความสะอาดเลยนะช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงรถเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับ คันนี้เนี่ยราคานะเราตั้งอยู่ที่